111ให้หมด อย่างละหนึ่งอย่างละหนึ่ง เป็น3ตะกร้าพอเท่านั้นเอาออกก่อนได้ไหมเอาตะกร้าออกก่อนเด้อ ขอบคุณนะคะเอ้าคุณเป็นใครคุณไปสั่งงานบริษัทตุ้มรัก ฉันเป็นอะไรกับเขาเนี่ยไปสั่งงานเขาเนี่ย ขออนุญาตขายของตัวเองนะคะ สบู่ไปแล้ว70กว่าบ้านแล้ว ดูว่า100บ้านจะผ่านไหม จิ้มมาค่ะจิ้มมากาแฟ331นะคะตกกระสอบละ111เหมือนกันมาร์กก็111เหมือนกันนะคะ สบู่ตะกร้าที่1นะคะ111ได้2 111แต่ได้2คนอื่น111ได้1อันนี้331ได้3จิ้มมาเลย โปรดีๆแบบนี้เราจะเก็บมันไว้ทำไม สั่งแล้วจะสบู่ขอบคุณค่ะใครที่ถามหาสบู่เจ้าของบริษัทไม่รู้เรื่องอะไรเลยค่ะบอก คนสั่งงานอยู่นอกบริษัทบริษัทอื่นด้วยสั่งมาสั่งงานให้ ขอบคุณนะคะขอบคุณนะคะ ขอบคุณค่ะยืนยันตะกร้ามาได้เลยค่ะ ยืนยันตะกร้ามาได้เลยค่ะ ขอบคุณค่ะขอบคุณค่ะ พูดคุยกันได้นะคะ ว้าวไป80กว่าบ้านแล้ว โว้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  โว้โว้เย่เย่นี่ยืนยันตะกร้าให้ทันเด้อยืนยันตะกร้าให้ทันนะคะ สบู่อุ้มรักนะคะดีมันดียังไงมันเป็นสบู่น้ำผึ้ง น้ำผึ้งจากราชินีผึ้งน้ำผึ้งแท้ๆเลยอัดก้อนมา แล้วก็ มันดียังไง มันมีสารสกัดจากธรรมชาติเยอะแยะไปหมดเลยนะคะในหนึ่งก้อนอย่างเงี้ย มี SA ช่วยผลัดเซลล์ผิวอย่างเป็นธรรมชาติที่แบบอ่อนโยนในสภาวะที่ปกติ ค่า pH ของผิวเราอะปรับค่า pH ของผิวเราให้อยู่ในความชุ่มชื้นอยู่ในความที่แบบไม่ตึงเอียดในการล้างหน้าแต่ว่ารักษาสิวไหมรักษาสิว ฝ้าจางมันทำได้ยังไงในเมื่อไม่รู้สึกตึงเลยล้างหน้ามาแล้วชุ่มชื้นฉันล้างมาแล้วนะคะว่าจะมาร์กหรือจะอะไรก็ยังไม่ได้ทำอะไรแต่ล้างด้วยสบู่อุ้มรักลงมาแล้ว นี่ สิวหายนะคะ สิวที่ตัวก็หายกลิ่นตัวหายสามารถล้างได้ทั้งหน้าทั้งตัว ใครที่ ใช้ถูแบบก้อนเดียวจบทั้งตัวก็คือได้เลย สิวที่หลังก็หายนะคะผื่นคันน้ำผึ้งเขามีฤทธิ์ในการแก้แพ้อยู่แล้ว ช่วยแบบเขาดูแลเรื่องผิวพรรณมาดีอยู่แล้วน้ำผึ้งอ่ะ เราเอาไปเป็นส่วนผสมในการให้ความชุ่มชื้นผสมมาร์กต่างๆในสปาต่างๆเขาก็เอาตัวน้ำผึ้งไปแต่สบู่ก้อนนี้คือจบรับจบแล้วนะคะ ในการล้างทำความสะอาดที่ได้ล้ำลึกแล้วก็ สิวหาย ช่วยทำให้แบคทีเรียในผิวของเราอะที่อยู่กับรูขุมขนเราตุยออกให้หมดมันจะตุยนะคะ แล้วก็ สะอาดล้ำลึกถึงชั้น ใต้รูขุมขนนะ ทุกคน ไปแล้วนะคะ89บ้านแล้ว สั่งสบู่แล้วค่ะขอบคุณค่ะสั่งแล้วนะคะขอบคุณนะคะพี่รักขอบคุณพี่นุชลีสั่งสบู่ขอบคุณแล้วค่ะมามาขอบคุณนะคะพี่จัน จิ้มได้เลย จิ้มได้เลย100บ้านก็จะแตกแล้วนะคะสบู่100บ้านจะไปแล้ว จิ้มมาค่ะจิ้มมา ยืนยันตะกร้าให้ทานด้วยนะคะ ยืนยันตะกร้าให้แหน่เด้อ ยืนยันตะกร้าให้ข่อยแหน่เด้อ ขอบคุณค่ะ91บ้านไปแล้ว91บ้านแล้ว100บ้านนี่คือผ่านไหมนี่ผ่านไหม ตอนนี้มาร์กก็ขึ้นตะกร้าฮอตเหมือนกันนะคะมาร์กทองคำก็คือ ทองคำบริสุทธิ์แท้ๆที่ผสมอยู่ในมาร์กทองคำก็จะเป็นตัวช่วยผลัก วิตามินผลักทุกอย่างเข้าไปในผิวเราแล้วก็ตัวเขาเองก็ทำหน้าที่ ดูแลสภาพผิวได้ให้อยู่ยงคงกระพันสภาพผิวที่ อ่อนเยาว์ นะคะใครอยากหน้าอ่อนเยาว์หน้าอ่อน หน้าใสวัยละอ่อนก็คือเซตนี้เลย สบู่อุ้มรักกับมาร์คทองคำนะคะต้องจิ้มไปให้ครบนะ กาแฟใครอยากจ่อยใครอยาก หุ่นดีแบบผิวดีด้วย ทุกคน ไม่ดีแต่หน้านะ ผิวตัว จากมีแบบเซลลูไลท์มีรอยแบบเซลลูไลท์ตรงเนี้ยเอาให้ดูไม่ได้อะไรนะวันนี้ใส่แบบใส่เป็นกระโปรงทุกคนค่อยไม่ได้อะไรนะนี่ค่อยนี่ดูต้นขาค่อยตรงนี้ เห็นปะเดี๋ยวไม่ได้อันนั้นเดี๋ยวเอาให้ดูเพราะว่าอะไรเพราะว่า มันมีเซลลูไลท์อยู่ตรงเนี้ยมันมีอะไรนะผิวเปลือกส้มอยู่ตรงนั้นแล้วมันหายไปอ่ะเห็นปะนี่ ไม่ได้ให้ดูอะไรนะดูว่าความเป็นกล้ามเนื้อความเป็นกล้ามเนื้อก็ยังเป็นกล้ามเนื้ออยู่อะไรอย่างเงี้ยนี่ มันยังแบบ มันคลีนหมดเลยอ่ะจากที่เป็นแบบขาคือแบบคากิอ่ะ ไม่ใช่โชว์อะไรนะมันเหมือนคากิเลยขาค่อย แต่ว่าพอมันจ่อยลงแล้วอ่ะ มันสามารถคลีนเอาแบบ ไขมันเดี๋ยวนะ นี่อย่างเงี้ย มันไม่เป็นคากิแล้วอ่ะ มันก็เป็นขาปกติ ถึงจะไม่ได้เรียวเล็กแบบ เวอร์วังแต่ก็ไม่ใช่คนขาเรียวอยู่แล้วไงแต่ว่า คือมันผิวเซลลูไลท์เปลือกส้มอ่ะมันดีขึ้นไงข่อยก็งงว่าเอาแต่ก่อนจับเบิ้งเอาเป็นเปลือกส้มเป็นเอียงไงสิ อะไรคะ
อืมไปเอาของนู่นก่อน
อย่างไร
ไอ้ประตูซิ่งตัวใต้บันได
ใครไปเอา
ก็จะก็เหมือน ไอ้
มาร์กทุกวันได้หรือเปล่าได้ไม่มีปัญหาค่ะอยากใส่ก็มาร์กเลยฝ้าหนาๆก็
ก็วันนี้เหลือของเอีย ของเอีย
หายไปไหน
ตัวนี้2,000กว่า 3,000
บอมันเหลือหลายจากอันพี่ค่ะ
5 ชุด เพราะว่าน้ำอุ่นใส่แล้วเรียบร้อย เหลือของเอีย
ขอบคุณค่ะสั่งทุกอย่างแล้วค่ะขอบคุณค่ะบันไดวัดยังเนี่ย
เดี๋ยวจะไป แต่ก็เห็นนั่งบันได
เมื่อคืนจัดครีมน้องยูไป7 หลอดเช้านี้มากาแฟอีก6ขอบคุณค่ะขอบคุณนะคะ มาร์คใช้ตั้งแต่กี่ปีคะ สามารถใช้ได้วัยรุ่นที่เป็นสิวใช้ได้เลยค่ะเขาเริ่มมีสิว12 ขวบขึ้นไปก็ใช้ได้แล้ว แต่ว่าสัปดาห์ละ3 ครั้งถ้าเขาสิวเยอะนะแต่ถ้าไม่มีสิวก็สัก15เริ่มใช้ได้นะคะเด็กถ้ามีสิว ขอบคุณนะคะน้องแหม่มขอบคุณนะคะ ขอบคุณนะคะเราก็รักคุณเช่นกันค่ะ แม่อุ้มกะหักทุกคน เรากระเดดน้ำเด้อฟ้าเปิดได้แม่น่าจะสิ้นเดือนนะคะ สิ้นเดือนเลย เพราะว่ารออยู่ตอนนี้เปิดสบู่ให้แล้วรีบมาผลิตสบู่ก่อนไง มันมีหลายแบรนด์ที่รอจ่อต้องผลิตบางแบรนด์น่ะทางโรงงานบอก 5-6 แสน ออเดอร์ นะบางแบรนด์ขนาดนั้นนะอุ้มรักสักแสนออเดอร์นี่ก็โอเคแล้วมั้ง สี่ผลิตเป็นแสนออเดอร์เดี๋ยวมันไม่ธรรมดานะคะ มาร์คใช้ดีมากขอบคุณพี่ตุ๊กตาสั่งสบู่2 ชุดแล้วค่ะขอบคุณค่ะ มาร์คใช้ดีขอบคุณนะคะใช้ดีแล้วบอกต่อใช้ดีจริงดีขึ้นจริงขาวขึ้นจริงรูขุมขนกระชับจริงแล้วก็หน้าเต่งตึงขาวใสขึ้นฝ้ากระจุดด่างดำจางลง กะอาจจะยากหน่อยแต่จุดด่างดำที่เกิดจากสิวหรือสิวอะมาร์กไว้แล้วแบบแห้งก็แกะออกเลย คนที่เป็นสิวเหมาะมากกลุ่ม อุ้มรักนะคะ ไม่ว่าจะเป็นสบู่หรือมาร์กแต่พอครีมออกมานะคะ ตอนแรกเราทำตอนนั้นแม่อุ้มขายของอลิส แต่เดี๋ยวนี้ทำแบรนด์ของอุ้มรักออกมา ทำครีมออกมาเลยค่ะหน้าใสเขาเรียกว่าครีมหน้าใส ใสจริงและใสไม่มีสารอันตรายรอนะคะ นุ่มจะมีไลฟ์กับเจนนี่ให้ลูกๆไปไลฟ์ก่อนมันจะมีพีของ PU วันที่12ไหมรอติดตามนะหรือวันที่14ด้วยอ่ะ รอติดตามรอจิ้มได้เลยนะคะ จะเป็นแบรนด์ไหนนั้นมัน2วันเลยอ่ะเท่าที่เห็นมาเป็น2วันเลยนะคะ เอาเบิร์ดกับแย่เบิร์ด บอละกินรวด ไม่อุ้ม รอติดตามไม่รู้ว่าจะเป็นแบรนด์ไหนให้แบรนด์อื่นเอาลูกไปเถอะค่ะเพราะว่าลูกๆจะชอบไปไลฟ์วันที่12กับ14ใช่ค่ะ12กับ14ค่ะมีไลฟ์ของคุณเจนนี่ กระเป๋าสั่งอีกแล้วขอบคุณนะคะสนับสนุนลูกๆด้วยนะคะสนับสนุนด้วยนะคะ คอยจัดโปรคอยสร้างจัดโปรบริษัทเจ้าเด้อ กุนเชียงกับ111ปลาหมึกกับ111อันนั้นปลาเส้นกับ111เปิดโปรที่11 11ถึง 10พรุ่งนี้ 6 ทุ่ม
เอา ไล่วะ
นะคะไปสั่งบริษัทอื่นด้วยนะคะนั่งอยู่ตรงเนี้ยอำนาจบาทใหญ่ไหลไปหาสั่งหอดบริษัทเขา จัดให้เขาเด้อแอดเด้อ
เจ้าจะมาบอกว่าอากาศข่อยอยากอายเขาเจ้าจะมาควบคุมข่อยจังเลย
เขาถามว่าบริษัทตุ้มรักมันรู้เรื่องอะไรไหมมันไม่รู้เรื่องอะไรหาอะไรเลย
เอา
มันไม่รู้11 11หาอะไรเลย
ข่อยว่าสิเฮ็ด11 12 13เจ้ามาเฮ็ดโครงการข่อย
โอ้ยแล้วแต่หัวมึงเถอะกูจัดวันเดียวไป
เอา
นี่แหละเมียอยู่คนละบริษัทแต่เมียก็สามารถควบคุมได้
โอ้ใส่อำนาจบาดใหญ่ดีว่ะ
บริษัทอุ้มรักเป็นเมียไง
คันบ่ถือว่าเป็น ไอ้ยารักษาต่อมลูกหมากนี่ข่อยบ่จงเลยเนี่ย
สู้เขาเอาไปเล่นในอันช่องแดงบ้านแดง
พูดอะไร
บอกไปทั่วไปทีบหลายนั่นแล้ว
อ๋อ
ขอบคุณค่ะ
นี่เราก็เอิ้นยาสามัญประจำบ้านนะยารักษาต่อมลูกหมากเลย
ให้กำลังใจลูกค่ะขอบคุณนะให้กำลังใจได้เลยค่ะให้กำลังใจนะคะกำลังใจไป100 บาทแล้วนะคะสบู่ขอบคุณนะคะขอบคุณนะคะมีต่อ111 บาท111ได้2สบู่อุ้มรักนะคะ ตะกร้าที่ปักหมุดคือสบู่เด้อ ไปเรื่อยๆเลยค่ะไปเรื่อยๆเลยรันไปเรื่อยๆเมื่อคืนสั่งครีม100กาแฟ น้ำพริกน้ำปลาร้า1 ลังค่ะว้าวขอบคุณนะคะพี่เบลชอบกินชาเขียวขอบคุณนะคะ มาร์กดีมากค่ะสั่งแล้วขอบคุณค่ะเมื่อคืนได้ฮอตปลาแดกมา3 ลังสิกินแนวใดเบิดหูปลาแดกกินบ่ยากข้าวเดียวเบิดอีหลีตำบักหุ่งดูๆใส่อ้อมใส่เอื้อมไปเสียบตัวละ
ปลาแดกนี่อันเดียวกันปลาร้า
สวัสดีนะคะสวัสดีค่ะ ขอบคุณค่ะโปรดีๆอย่างนี้อย่าให้ปล่อยพลาดเด้อทุกคนสบู่มาแล้วนะคะสบู่จากสต็อกจากของหมดตั้งแต่โปรฮาโลวีน เราเข็ดแล้วค่ะเราทำมาเพิ่มแล้ว น้องใส่เสื้อปุ๋ยน่ารักมากแม่ขอบคุณค่ะผู้บ่าวผู้สาวใส่ปุ๋ยบอกขอบคุณนะคะไปที่
เออปลาแดกเขาเจ้าคือบ่เอิ้นภาษาไทยเป็นอย่างอื่นวะคือมาเอิ้นปลาร้าวะ คือบ่เอิ้นชื่อคือกัน
มันไม่พอคำว่าแดก
สมมติว่าเราจะหนีจากปลาแดกปลาแดกอีสานเนี่ยเว้าแล้วแม่นบ่ปลาแดกน่ะเว้าอีหลีเด้
ภาษาจีน
บัดนี้เว้าภาษาไทย
เรียกว่ามันของ มันคนละอัน
อืมบ่เกี่ยว
มันไม่ได้ไงจะอธิบายอะไรเล่า โอ้ยเนาะขั้นนี้ป่าด้วยแก้วอุ้มรักกับเสียดายแก้วไม่ได้เสียดายหัวผัวเด้
โอ้ยเก่งหลา
เก่งอยู่แล้วบริษัทประสานงานบริษัทใดดอยอ้วน หนีทำไม ผู้ใดจะมันยิ่งใหญ่กว่าเมียกูจะบอกเลย
กูมาสิเงิดล่ะ
สั่งแล้วค่ะขอบคุณค่ะ
ภาษายารักษาต่อมลูกหมากซื่อๆ
มึงไปหาเอาไหมแม่ถ้ามึงหาได้รักษาดีอะ
เออว่าน่าเจ้ารักษาดีอีหลีเด้อ
ข่อยมันสวยเซ็กเอ็กแตกอยู่แล้ว
เจ้ารู้บ่ ข้อยรู้บ่
จะปิวไปเนี่ยนี่มันจะปิวเซิร์ชเขาบอกไปทัวร์มันปิวเด้เขากำลังทำนี้
บ่แม่นบ่ได้เว้าไปทั่ว
พ่อโดนแล้วไปเท่ากับปลารับประทาน
ตั้งแต่ ตั้งแต่ข้อยสิเว้าว่าตั้งแต่ข้อยเว้ามาน่ะข้อยเซาญ้องคืนเห็นบ่
เบ้าอยู่หันละเบ้าอยู่หันก็จังของคุณภาพดีนี่ทัวเอางัดออกมาให้เพิ่นเบิ่งดูมาเนี่ย มาเร็วๆงัดออกมาให้เพิ่นเบิ่งดูเก่งส่ำใด ทุกคนรอแคป มันคือเก่งพอแท้ มาล้างการล้านแปดส่ำใดมา
รอรอ ไปแล้ว
มันก็โพดแท้ มาทำไม
เดี๋ยวก่อนไปเอากัน
มันก็ล้างการล้านแปดล้านแปดส่ำใดมันโพดแท้เว้าแต่แนวเดียวแท้ กูอยากเห็นแท้
เบิ่งกันเด้อ
มารอแคปเลย
เอ้
ใครอยากเห็นจิ้มมาก่อนจิ้มสบู่ก่อน
ย จิ้มมาหยังมาเจ้าสิว่าเด้
นี่ไม่เห็นหน้าแม่เอาความอลังการมาเบิ่งดู
โอ้ย แล้ว
ขอบคุณค่ะขอบคุณสบู่ไปที่107 บาท
เดี๋ยวเบิ่งหน้าเดี๋ยวเบิ่งหน้า
ใจคือข่อยบ่
เดี๋ยวเบิ่งหน้าเดี๋ยว
กูอยากเห็นถ้าคนใจอย่างงัดเด้อขอร้องบ่มีอย่างให้เบิ่งเลยเอา
ผู้ใดดู
แอดมินเก่า ทุกคนเข้ามาถ้าอยากดู
แม่อุ้มกำลังจะโชว์โง่
ขอบคุณนะคะพี่มะนาวสวัสดีค่ะแม่ซื้อ400ซื้อรถอีก6%กาแฟเหลือ3สบู่เลย ว้าวขอบคุณค่ะซื้อ400ขึ้นรถอีก มียอดซื้อไป400นะคะ ลดอีก 6% กาแฟจะเหลือที่311สบู่เหลือ104 บาทอ้าวเบาเมื่อนี้เอาเมื่อใดมาค่ะจิ้มมาจิ้มมา จิ้มมา ใครมียอดแล้ว400ถ้ากดเพิ่มอีก นะคะ ขอบคุณนะคะน้องติ๋ม แอดหลังบ้านเนี่ยนะติ๋มซีโฟน่ะแม่นปะ ขอบคุณนะคะ ไปแล้วค่ะไปแล้วไปรันต่อไปเลยค่ะ ใครไปเรื่อยๆค่ะสบู่ครบ200 บ้านเดี๋ยวคุณตุ้มจะงัดออกมาโชว์ โชว์อย่างกันแล้วแต่เล่าล่ะเราคือ การันตีคุณภาพเจ้าของค่ะแต่คนก็ศูนย์แถวนี้
เตรียมธูปเตรียมเทียนไว้นะครับพี่น้อง
เอาไว้เถอะอย่าง ไว้เถอะนะโมสามจบ
เรากำลังจะโชว์งู
ช่วยอย่างไรซีโอตุ้มรักเตรียมตัวไลฟ์โปร11
ท่านใด
11
ใดที่ติดขัด เรื่องใดนะฮะ
อุ๊ย
โอ้โทษโทษว่าขอโทษ
เห็นบ่อุ้ยบ่ได้บ่ได้แล้ว บ่ได้ความบอกไป
เออเออ
หนีหนีหนีพญายตุ่มอยู่คอยรู้ตลอดหนีด้วย
อ่าอ่า
หนีเลยเจ้าคนละบริษัทแล้ว
เออว่าเขาแจ้งเป็นเนาะ
สวัสดีค่ะแม่สาสวัสดีนะคะ สวัสดีพี่ยองค่ะสวัสดีค่ะ